วันนี้ผมจะมาแนะนำท่า drill 4ท่านะครับ เป็นท่า basic สำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มวิ่ง เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลัก การเตะ การก้าว แล้วก็ keep สะโพกให้แข็งแรงขึ้นครับ ท่าที่1นะครับ เราเริ่มจากการเตะก้นนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ แนะนำว่าให้เข่าเฉียงตรงอยู่ด้านหน้า แล้วให้ผลักส้นเท้าออกด้านหลังครับ เพราะว่า hamstring อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงต้องเริ่มจากการให้น่องช่วยผลักขึ้นมาครับ ก็คือจะขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งของด้านหลังครับ แขนล็อก 90 องศา แกว่งไปตามรอบแขนขาครับ ตัวนิ่งตรงมองตรงไปข้างหน้า คนที่เริ่มเก่งขึ้นมาแล้ว hamstring เริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับ เราจะใช้การเฉียงเข่าไปด้านหน้าแล้วผลักขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้จะใช้แรงเยอะกว่า คนที่ยังไม่แข็งแรงพออาจจะยังดึงไม่ค่อยขึ้นครับ ฉะนั้นต้องเริ่มจากออกด้านหลังก่อน พออนาคตเริ่มแข็งแรงขึ้นค่อยย่นเข่ามาข้างหน้า ก็จะเป็นอย่างนี้โอเค ต่อไปท่าที่2นะครับ เป็นท่าเข่าต่ำนะครับ เข่าต่ำคือโลนีครับ ก็คือการยกตำแหน่งเข่ากับข้อเท้าขึ้นมาด้วยกัน ด้านหน้าแค่ไม่ถึงคืบครับ แค่นิดเดียว แล้วก็วาดตบกลับลงมา โดยใช้ปลายเท้า ดึงกลับลงมา สองข้างสลับกัน ตัวนิ่งตรงเหมือนเดิมครับ เกร็งหน้าท้องเล็กน้อย แขน 90 องศามองตรงไปข้างหน้าตลอดโอเค ท่าที่3นะครับ เป็นท่า straight leg round ครับ ก็คือเป็นการเหยียดขาตรงไปข้างหน้า กระดกปลายเท้าขึ้น เตะตรงไปข้างหน้าครับ ขาพยายามเหยียดให้ตึงแล้วก็ตรงตลอด พยายามโฟกัสให้ตัวตรงที่สุดครับ แขนเหมือนเดิม แขนไม่เกร็งไม่ล็อก ไม่แกว่งลงต่ำ เท่าเดิมครับท่าที่4ครับ skip A โดยท่าจะเป็นการยกเข่าขึ้นมาข้างหน้าขนานพื้น จังหวะที่2แทงเข่าขึ้นพร้อมกับเท้าหลังเขย่งส่งขึ้นมาครับ ยกเขย่งส่งขึ้นมา ต่อไปเราจะเพิ่มจังหวะการกระโดดขึ้น แนะนำว่าในการดิวทั้ง4ท่านี้นะครับ แนะนำว่าให้อยู่ประมาณช่วง 15 เมตรถึง 20 เมตร แล้วก็ในการทำให้เน้นรอบขาเคลื่อนที่ไปช้าๆ ยิ่งทำมากจำนวนขายิ่งเยอะยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้นครับ ในการทำนะครับ เราทำเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอด ทำเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็เดินกลับมา ทำเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็เดินกลับมา หรือถ้าช่วงไหนจะลงคอร์ดหนักขึ้น เราสามารถทำท่า basic ได้เสร็จปั๊บ พอถึงระยะ 10-15 เมตร เราก็วิ่ง speed ออกสั้นๆ ประมาณสัก 90% แล้วก็เดินกลับมาทำท่าใหม่ อย่างน้อยท่าละ2เซตครับ ถึงจะได้ประโยชน์มากขึ้น